สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชิยู Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พิชิ เรื่องเล่าจากหนังสือนะคะหนึ่งทางเลือกที่อาจเปิดโลกทัศน์รอบตัวคุณได้กว้างมากขึ้น เราเดินทางตามการขุดสุสานมาจนถึงบทที่ 42 แล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงบทสรุปของเล่มนี้เข้าไปทุกทีแล้ว อีกไม่กี่ตอนเองนะคะ ตามไปเรื่อยๆค่ะ มารุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่า ทั้งสามเนี่ยจะหนีรอดมาจากสุสานใต้ทะเลนี้ได้หรือไม่แล้วก็อย่างไร นะคะ มาย้อนความเดิมตอนที่แล้วกันสักนิดหนึ่ง ตอนที่แล้วเนี่ยจบลงตรงคำถามปริศนาคำถามคาใจของ เหมือนโยผิงนะคะที่ถามอูเสียว่าจำได้หรือเปล่าว่า ไอ้เจ้ากระดิ่งหน้าตาแบบนี้เนี่ยที่แขวนอยู่บนต้นปะการังต้นใหญ่เนี่ย มัน เป็นสิ่งที่เขาเคยเห็นมาจากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า นะคะ วันนี้เรา มาฟังคำตอบของอูเสียพร้อมกันค่ะว่า เขาจะย้อนรำลึกได้หรือเปล่าว่าเคยเจอเจ้ากระดิ่งหน้าตาแบบนี้ที่ไหน นะคะ แล้ว กับใครอย่างไรณเวลาใด ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่1ตอน ไซคลั่งทะเลเดือด บทที่42ทางตัน พอเหมือนโยผิงถามขึ้นแบบนี้ อูเสียก็พลันนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อหลายอาทิตย์ก่อน ที่ตอนนั้นทั้งหมด เตรียมตัวที่จะไปขุดสุสานของตำหนักลู่หวัง ในขณะที่ทั้งหมด กำลังแล่นเรือผ่านถ้ำศพนั้น ได้จับด้วงศกยักษ์ได้ตัวหนึ่ง หางของด้วงศกนั้นมีกระดิ่งแบบนี้ห้อยอยู่หนึ่งใบ ข้างในมีตะขาบสีเขียวตัวหนึ่ง ตอนมันไต่ กระดิ่งก็จะส่งเสียงซุบซิบซุบซิบเหมือนผีสาง คล้ายกับมีอำนาจลึกลับ ตอนนั้นพวกอูเสียก็ถูกเสียงนี้สะกด โชคดีที่เหมือนหยบผิงไหวตัวทัน ถีบทั้งหมดตกน้ำ จึงได้สติกันขึ้นมา ตอนนั้น อาสามดูของชิ้นนี้แล้วก็บอกว่ามันมีอายุก่อนยุคจ้านกัว แต่จะเป็นราชวงศ์ไหนนั้นเขาเองก็ไม่รู้ ถ้าหากว่านี่เป็นกระดิ่งแบบเดียวกับในถ้ำศพจริงๆ อูเสียก็คิดแล้วก็หนาวเลยล่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้เนี้ยนายอ้วนไปโดนเข้า จะต้องเป็นเรื่องแน่ๆตอนนั้นเนี่ยแค่ใบเดียวก็สะกดพวกอูเสีย เกือบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ทำเอาย่ำแย่ไปตามๆกันนะคะ แต่ที่นี่เนี่ย มีอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า40ใบหากสั่นขึ้นมาเพียงเล็กน้อยก็ไม่รู้ล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนโยผิงนั้นไม่เห็นผมนึกได้แล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้ำศพนั่น ต้องยังมีความลี้ลับอีกแน่ จุดรวมศพนั่นด้วย ก็เป็นห้องสุสานใหญ่ห้องหนึ่งอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับวังฉางไห่ได้ยังไง ในอ้วนฟังแล้วก็ออกความเห็นว่า วังฉางไห่นั้นอาจจะเป็นโจรขุดสุสานเหมือนกันก็ได้ เมื่ออูเสียกับเหมือนโยผิงได้ฟังข้อสันนิษฐานของในอ้วนแบบนั้นนะคะต่างก็อึ้งกันไปล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าข้อสันนิษฐานของในอ้วนนั้นเป็นความจริง อูเสียงก็แย้งว่า ถ้าวังฉางไห่เนี่ยเป็นคนขุดสุสานจริงๆแล้วก็ต้องมีหลัก ฐานหรือว่าสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ทิ้งเอาไว้ ก็คือเหมือนกับ จะเป็นธรรมเนียมของคนคว่ำกลวยเนี่ยนะคะว่าเวลาไปคว่ำกลวยที่ไหนเนี่ยก็จะต้องทิ้งหลักฐานหรือว่าทิ้งร่องรอยเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นว่า ได้มีการคว่ำกลวยมาก่อนแล้วนะคะเห็นแล้วก็จะได้ยำเกรงอะไรประมาณนั้นนะคะว่า ได้มีการขุดสุสาน มาคว่ำกลวยของสายไหนสายไหนแล้วนั่นเอง แต่ว่าถ้าวังฉางไห่เนี่ยเป็นคนคว่ำกลวยจริงๆก็ต้องถือว่า แปลกมากนะคะเพราะว่าไม่พบร่องรอยหลักฐานอะไรอย่างที่ว่ามานั้นเลยก็คือไม่มีการทิ้งร่องรอยของการคว่ำกลวยเอาไว้เลยนะคะพวกเขาหาหลักฐานไม่เจอ ในอ้วนพอฟังข้อแย้งของอูเสียอย่างนั้นก็ ทำหน้าเหมือนกับว่านึกอะไรออกแล้วก็พูดว่า นอกจากคนคว่ำกลวย ก็ยังมีคนอีกประเภทหนึ่งนะ ที่ต้องเจอสุสานโบราณบ่อยๆ พวกนายรู้ไหม ว่าคนประเภทไหน อูเสียนะคะพอฟังปุ๊บก็เข้าใจทันที พูดขึ้นว่า นายจะบอกว่าเขาขุดสุสานเจอของพวกนี้ จากสถานที่ก่อสร้างอย่างนั้นเหรอ นายอ้วนนี่พยักหน้ารับคำ คนคนนี้น่ะ นับว่าเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ที่สุดแห่งยุคนั้นนะ มีโอกาสเจอเหตุการณ์นี้ได้มาก สมัยนั้น เขาเคยไปศาลเจ้ากุ้ยจือเมี่ยวหรือเปล่า กลับไปค้นข้อมูลดูก็จะรู้เองแหละ คำอธิบายของนายอ้วนนี่ก็ฟังขึ้นมากเลยนะคะ อูเสียก็หวนกลับมาคิดถึงเจ้ากระดิ่งพวกนี้แล้วก็เดาว่า อันหนิงเนี่ยอาจจะไปโดนต้นปะการังต้นนี้เข้านะคะก็เลยทำให้กระดิ่งพวกนี้เนี่ย ดังขึ้นพร้อมกันก็อาจจะส่งผลให้สมองของเธอนั้นฟั่นเฟือนแล้วก็ เหม่อลอยไปนะคะ เหมือนโยผิงเองที่สูญเสียความทรงจำไปแล้วเมื่อ20กว่าปีก่อนนั้นก็ อาจจะเกิดจากเจ้าสิ่งนี้ด้วยก็ได้ เพราะเมื่ออูเสียเนี่ยตรวจตรา ดูละเอียดถี่ถ้วนนะคะก็พบว่าเส้นใยที่ร้อยเจ้ากระดิ่งพวกนี้ไว้กับต้นปะการังนั้นเป็นเส้นทองเหลือง ข้างในตัวปะการังนั้นก็เป็นโพรง เพราะฉะนั้นจึงเป็นแหล่งถ่ายทอดกำเนิดเสียงได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ สิ่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับ เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เสียงที่ดังออกมาเนี่ยก็คงจะมี หลายร้อย8,000เสียงเลยทีเดียว อาจจะมีหนึ่งในเสียงนั้นที่เป็นเสียงที่สามารถที่จะลบความทรงจำเนี่ยก็เป็นไปได้ อูเสียก็ได้แต่คิดนะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปเพราะกลัวว่าในอ้วนกับเหมือนโยกผิงเนี่ยจะคิดว่า เขาคิดประหลาดแล้วก็หลุดโลกเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสามเนี่ยก็ยืนนิ่ง มองกันไปมองกันมาอยู่ครู่หนึ่ง ในอ้วนก็พูดขึ้นว่า ถ้าทางปลายสุดของอุโมงค์ก็คงจะมีอยู่แค่นี้ ลูกเล่นก็คงอยู่บนพวกกระดิ่งพวกนี้แหละ เราถอยกันเลยดีไหม อูเสียเนี่ยพอในฟังในอ้วนพูดอย่างนั้นก็เหลือบไปมองนาฬิกานะคะแล้วก็เห็นว่าใกล้เวลาน้ำลงแล้วจะอยู่ในนี้ต่อไปก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะก็เลยบอกว่าปรึกษากันว่างั้นเรา ทั้งหมดเนี่ย ถอยกันก่อนกลับไปตั้งหลักที่ ตำหนักทิพย์กันก่อนดีกว่าเพื่อที่จะเตรียมตัวในการขุดเพดานเจาะเพดานให้ น้ำทะลักลงมาเวลาที่จะถึงเวลาน้ำลงเพื่อจะได้ออกไปจากสุสานตามแผนเดิมที่วางเอาไว้นะคะ ในขณะที่เดินกลับกันออกมาเนี่ย ในใจของอูเสียเนี่ยก็คิดใคร่ครวญสงสัยอยู่ อีกสองข้อ นะคะข้อแรกก็คือเมื่อ20 ปีก่อนเนี่ยตอนเหมือนอยู่ผิงเข้าอุโมงค์นี้มาเนี่ย อาสามเนี่ยได้ล่อพวกเขา เข้ามา พอทุกคนสลบไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน บ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะกระจัดกระจายอยู่แล้วก็กระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนกันนะคะก็เป็นข้อสงสัยข้อแรก ส่วนในข้อหนึ่งเนี่ยเขาก็สงสัยว่าตอนที่เหมือนโยผิงเนี่ย บอกว่าเข้ามาในอุโมงค์เมื่อ20กว่าปีก่อนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเหมือนโยผิงได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในผนัง ในรูในผนังเนี่ย ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะ หรือว่าเมื่อ20กว่าปีก่อนเนี่ยตอนที่ในเหมือนโยผิงเดินเข้ามาเนี่ย ยังมีสิ่งอื่น อยู่ด้วยอยู่ณเวลานั้นด้วยนะคะมันก็เป็นข้อสงสัยที่ติดอยู่ในใจของอูเสีย แต่ว่าคำตอบเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องรอหาอาสามให้เจอล่ะค่ะถึงจะ สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญตอนนี้เนี่ย อาสามเนี่ย เจอรูปของเหมือนโยผิง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ฉันเข้าใจแล้วเนี่ย จำได้ไหมคะตอนก่อนที่อาสาม จะ มาขุดสุสานเนี่ยล่องเรือมาที่เกาะเนี้ยเพียงลำพังคือล่วงหน้ามาก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เล่าให้อูเสียฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ20กว่าปีก่อน นะคะเริ่มเรื่องก็คือ ถ้าจำกันได้ก็เริ่มมาจากกล่องที่เอามาจากตำหนักลู่หวังเนี่ยแล้วอูเสียก็เปิดออกมาแล้วก็เจอ รูป ปลาเนี่ยนะคะ มัจฉาคิ้วงูเนี่ย และอาสามก็เล่าย้อนไปว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเมื่อ20กว่าปีก่อนนะคะ พอไปเจอรูปของเมินหยผิงเข้า เขาก็จะพูดเกริ่นขึ้นมาว่าเขาเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วนะคะ อูเสียก็นึกไปถึงตอนนั้นแล้วก็ คิดว่า อาสามพูดว่าเข้าใจแล้วเนี่ยเข้าใจอะไร นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นปริศนาคาใจที่อูเสียเนี่ย เดินไปคิดไปอย่างไม่ตกละค่ะ รู้สึกเหมือน มันมีจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปอีก 2-3 ชิ้นเนี่ยถ้าเพียงเขาหาพบแล้วก็เจอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกสักหน่อยเนี่ยเขาก็จะประติดประต่อเรื่องราวต่างๆเนี่ย ได้ ครบหมดแล้วก็ทราบเรื่องราวต่างๆได้นะคะ เมื่อออกมาจากรูผนังแล้ว ในอ้วนเนี่ยเขาก็วางอันหนิงลงบนพื้น แล้วทั้งสามเนี่ยก็เริ่มลงมือเตรียมการ รอระยะเวลาที่น้ำจะลงกัน ในอ้วนนี่ก็เริ่มจากเสาต้นหนึ่งนะคะ ที่ทำจากไม้หนานมู่เขาก็จามลงไป 2-3 ที แล้วก็ต้องหอบแฮกละค่ะ เพราะว่า มันแข็งมากนะคะ จามไปตั้งนานก็บิ่นไปนิดเดียวเท่านั้นเอง เห็นว่า จะไม่ไหวแล้วก็เลยพูดออกมาบอกว่า บอกกับอูเสียว่าเสาเนี่ยมันแข็งมากนะ ทำแบบนี้อาทิตย์หนึ่งก็ยังทำไม่สำเร็จ อูเสียก็ให้กำลังใจนะคะบอกว่าใจเย็นๆเอางี้ฝานแค่ชั้นนอกออกมา ถ้าฝานชั้นนอกมาได้เนี่ยมันก็น่าจะง่ายแล้วล่ะ นะคะ ชั้นนอกสุดเนี่ยแกะออกมาก่อน และทั้งสามเนี่ยก็ช่วยกัน แกะนะคะจาม ด้านนอกของเสาต้นนี้เนี่ยก็คือ จามให้มันออกมาฝานชั้นนอกให้ออกมาเพื่อจะเป็นที่วางเท้าพอให้ไต่ขึ้นไป ตามเสาได้นะคะ ผ่านกันไป3 ชั่วโมง ในที่สุดเนี่ยก็เจาะรูสอดเท้าลงไปบนเสาต้นหนึ่งได้สำเร็จนะคะ พวกชั้นล่างนี่ยังดี พอขึ้นถึงด้านบนก็ต้องเหยียบรูที่เจาะไว้ปีนขึ้นไป ตัวลอยอยู่กลางอากาศ แทบจะใช้แรงไม่ได้เลย สุดท้ายทำได้ก็เพียง ฝานรอยตื้นๆพอให้ทางให้วางเท้าด้านหน้าเข้าไปได้ เท่านั้นเอง และในที่สุด ทั้งสามคน ก็ทำสำเร็จจนได้ เราถอดเสื้อกางเกงออกกันจนหมด แล้วก็นำมาตัดเป็นริ้วๆผูกกันเป็นเชือก ผูกเงื่อนพันรอบตัว แล้วก็เสาเอาไว้ จากนั้นสามหนุ่มสามมุมก็ดึงเชือกตึงแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบน และหลังจากค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดทีละนิด ในอ้วนก็เริ่มบ่นออกมา พวกนายสองคนนี้จะขึ้นมาด้วยทำซากอะไรอะฮะ ฉันขึ้นไปเจาะคนเดียวก็พอแล้ว ไหนๆพอน้ำเข้ามาพวกนายก็ลอยคอขึ้นมาได้ ไอ้เชือกเนี่ยแทบจะรัดเนื้อฉันเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว เสี่ยวอู นายกลับลงไปเหอะไม่งั้นน่ะฉันไม่ไหวแน่ๆเลย อูเสียนะคะพอได้ยินดังนั้นก็โต้กลับไปว่า นี่ นายนึกว่าฉันอยากจะขึ้นไปนักหรือไง ฉันยังไม่เห็นสภาพจริงก็ไม่อยากให้นายขึ้นไปตายฟรีต่างหาก ข้างบนน่ะไม่รู้แทรกชั้นอะไรไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีขึ้นมาพอในทุบทีเดียวทรายละเอียดก็ไหลลงมาฝังห้องนี้ทั้งห้องแล้ว เรื่องชั้นทรายละเอียด ในกำแพงสุสานนั้นเป็นเครื่องมือป้องกันโจรสุสานที่พบบ่อยที่สุดและก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลมากที่สุด สุสานใหญ่ที่มีชั้นทรายละเอียด หากจะเข้าไปอย่างปลอดภัยตอนขุดอุโมงค์โจรก็ต้องขุดบ่อดักทรายเอาไว้แล้วก็ปล่อยทรายละเอียดให้ไหลออกไปก่อน บางทีกำแพงนั้นมีด้านเดียวก็ต้องปล่อยกันข้ามวันข้ามคืนกว่าที่จะหมดได้ ตอนนี้ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าจริงๆก็คงต้องคิดหาทางอื่น และถ้าข้างบนนั้นไม่ใช่ทรายละเอียดแต่เป็นกรดเข้มข้น หรือว่าน้ำมันไฟก็ยิ่งจะแย่เข้าไปใหญ่ ในอ้วนนั้นคว่ำกลวยมาเยอะ รู้ว่าเป็นเรื่องจริงจึงได้แต่โบกไม้โบกมือเพื่อบอกกับอูเสียว่า ให้รีบๆปีนขึ้นมาละกัน ทั้งหมด ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงก็ถึงด้านบนสุด อูเสียให้ในอ้วนพักก่อนเพราะว่าต้องใช้แรงมากในการทุบอิฐ ส่วนตัวเขาก็ทดลองเคาะเพดานเบาๆอย่างระมัดระวัง เหมือนโยผิงบอกให้เขาเคาะไปอย่าหยุด ส่วนตัวเองนั้นก็วางนิ้วทาบไว้บนเพดาน สัมผัสอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นว่า ด้านในนี้ตัน พอในอ้วนได้ยิน ก็ไม่กล้าพัก เริ่มเจาะปูนขาวด้านบนทันที แต่ก็ไม่กล้าออกแรงเยอะเพราะว่าเชือกไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก ถ้าเกิดขาดขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปก็คงบาดเจ็บไปตามๆกันทุกคน ปูนขาวนั้นเปราะมาก เขาทุบ 2-3 ทีก็ร่อนออกเป็นแผงใหญ่ เผยเห็นก้อนอิฐด้านใน ในอ้วนมองดูแล้วก็ร้องว่า แย่แล้ว บอกให้อูเสียลองจับดู เมื่ออูเสีย เอื้อมมือเข้าไปจับ แล้วก็ต้องช็อกนะคะ เพราะว่าก้อนอิฐกับก้อนอิฐ ถูกเททับด้วยเหล็ก หลอมเหลวทั้งแผ่น เอาละสิคะ มาถึงทางตันเลยล่ะทีนี้ ทีแรกนะคะเดากันว่าอาจจะมีชั้นทรายดักเอาไว้หรือว่าเป็นก้อนอิฐกั้นเอาไว้ธรรมดานะคะต้องออกแรงทุบกัน เพื่อที่จะเจาะให้ มันเป็นรูนะคะทะลุทะลวงออกไปแต่พอมาเจอเข้าจริงๆแล้วก็ สถานการณ์นี่เลวร้ายยิ่งกว่าเก่าหลายเท่าทีเดียวนะคะแล้วก็ดูท่าทางว่า จะถึงทางตันเลยจริงๆเพราะว่า ก้อนอิฐที่พวกเขาต่างคิดกันว่าน่าจะ ปูไว้ติดๆกันเนี่ยมันได้ถูกเททับด้วยเหล็กเชื่อมติดกัน นะคะ เป็นแผงเดียวกันไปเลยทีเดียว ทั้งสามนะคะจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร แล้วก็จะมีหนทางอื่นอีกไหมที่จะเป็นทางรอด ต้องติดตามฟังกันในตอนต่อไป นะคะ อัปเดตข่าวสารหรือว่าจะแวะไปแนะนำติชมพูดคุยกัน แวะไปได้ที่ Facebook / Peachii book นะคะ PEACHIIBOOK ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการฟังค่ะพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ